กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม ครับ สวัสดีครับผม เพื่อนๆครับผม สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับผมนะ เอฟ ซี ที่ได้แต่ถามเอ๊ะผมจะ ใช้ ที อาร์ นะ ที อาร์ ลง Heatsink เนี่ย สามสิบ สามสิบ คู่ ฝั่งละ สามสิบ คู่ก็ จะต้องใช้หม้อแปลงกี่แอมป์นะ Heatsink ที่เขาทำขายตามท้องตลาดก็จะมี สี่ คู่ครับผม สี่ คู่ หก คู่ แปด คู่ สิบ คู่ สิบสอง คู่ สิบสี่ คู่ สิบหก คู่นะฮะ แล้วเราก็ เอามาประกบ ท่อครับผม ตัวนี้ สิบ คู่ครับผม ถ้าเป็นบิดก็ถ้าเราใช้บอร์ดไดบิด เราก็ ฝั่ง ฝั่งละ สิบ คู่ ฝั่งนี้ สิบ คู่ ฝั่งนี้ สิบ คู่บอร์ดไดบิดนะเพื่อนๆครับผม ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆต้องการออกแบบ ด้วยนะครับ ผมจะออกแบบ วางด้านข้างก็ได้นะ เราใช้ ที อาร์ นะ เนี่ย เพื่อนใช้ ขนานทรานซิสเตอร์ก็ ใส่ด้านนี้ก็ได้ แล้วเราก็ เอาบอร์ดได้ใส่ด้านนี้ก็ได้นะ พูดถึงบิดนะ หรือเพื่อนๆต้องการเอาไว้ข้างบนนี้ก็ได้นะ เนี่ย ลมก็จะโตขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไว้ข้างบน เนี่ยถ้าบอร์ดได้บิดถ้าเราไว้ข้างบนมันจะ ทำง่ายมากเลยนะ ทำง่ายมากเลยถ้าถ้าเราต้องใช้ข้างบนนะ ท่อ heatsink สิบ คู่ heatsink สิบสอง คู่ ฝั่งละ สิบสอง คู่ รวมแล้ว ยี่สิบสี่ คู่ สิบสี่ คู่ รวมแล้ว ยี่สิบแปด คู่ สิบหก คู่รวมแล้วก็ สามสิบสอง คู่นะเต็ม steam ที่ที่เพื่อนๆได้ถามก็น่าจะ ที่เขาทำขายนะตามท้องตลาดก็ ท่อก็ สิบหก คู่รวมแล้วก็ สามสิบสอง คู่นะฮะเพื่อนๆครับผม ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆกับมีกระตัง ใช้ heatsink สี่ นิ้ว ถ้าเราใช้ heatsink สี่ นิ้ว เราสามารถที่จะวาง วางบอร์ดไดข้างบนได้ เราก็ใช้ อย่าลืมใช้ ที่รองนะไม่ให้มันช็อตกับ heatsink นะ นะเราก็ใช้ ที่รองขึ้น นะรอง นะรองให้สูงขึ้น จากพื้น นี่ รองขึ้นสัก เพื่อไม่ให้มันอุปกรณ์มันถึงถึงกับเหล็ก ทำง่ายมากเนี่ย ถ้าทำแบบข้างบนเนี่ย แล้วก็ ใช้ กล่อง หก นิ้ว นะเพื่อนๆกับผม ถ้าสเปครุ่นใหญ่ๆ เพื่อนๆต้องใช้กล่อง หก นิ้วนะครับผม หกจุดสอง นิ้วนั่นแหละครับผมนะเพื่อนๆครับผม ถ้าเพื่อนๆทำรุ่นใหญ่เกิน เกิน สิบสี่ คู่ สิบหก คู่แล้วข้างละ สิบหก คู่แล้วเนี่ย เพื่อนๆต้องใช้ เนี่ยกล่องครับผม หก นิ้ว หกจุดสอง นิ้วเลยนะครับผมเพื่อนๆครับผม เพื่อรองรับ หม้อแปลงครับผม หม้อแปลงรุ่นใหญ่ ที่เพื่อนๆได้ไต่ถามว่าเอ๊ะผมจะต้อง ใช้ หม้อแปลงกี่แอมป์เพื่อนๆก็ ฝั่งนี้ สิบหก คู่ ฝั่งนี้ สิบหก คู่ รวมแล้วก็ หนึ่ง ท่อ หนึ่ง ท่อก็ สามสิบสอง คู่นะฮะแนะนำ หกสิบ แอมป์ครับผมเพื่อนๆครับผมนะ ที่เขาเล่นแบบหม้อแปลง สอง ลูกก็ สามสิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์รวม หกสิบ หรือ สาม สามสิบห้า แอมป์ ก็ได้ครับผมนะ อย่างน้อยๆก็ ก็ดูด้วยครับผม เพื่อนๆจะเอาไปขับดอกกี่นิ้วนะเพื่อนๆครับผมสำคัญคือตัวนี้ครับผม เพื่อนๆจะ เอาไปขับดอกกี่นิ้ว อันนี้สเปคนี้มันก็ขับได้ครับผมสองดอกสิบห้านิ้วเออสิบหกนิ้ว สิบแปดนิ้ว เนี่ย ยี่สิบคู่ก็ สิบแปดนิ้วสองดอกครับผมบิดก็สบายๆนะฮะ ก็ ใช้ยี่สิบห้าแอมป์สามสิบแอมป์เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมเพื่อนๆนะฮะสเปคนี้ก็สามสิบแอมป์ นะฮะ ฝั่งนี้สิบคู่ฝั่งนี้สิบคู่รวมแล้วสี่สิบคู่ ก็สามสิบแอมป์ประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้สิบหก สามสิบสองคู่ฝั่งละสามสิบสองคู่ ไม่ต่ำกว่า หกสิบแอมป์นะฮะ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆที่จะใช้กับผมดอกลำโพงคือสำคัญคือ แอมป์เนี่ยเราเอามาขับดอกลำโพงครับผมถ้า ยี่สิบเอ็ด นิ้วเพื่อนๆต้อง หกสิบ แอมป์ถึง เจ็ดสิบ แอมป์นู่นแหละครับผมเพื่อนๆนะเพื่อนๆครับผม เพื่อนๆจะจะขับได้กี่ดอก มันก็ขึ้นอยู่กับบอร์ดไดนะนะบอร์ดไดเขาระบุไว้ลงได้กี่โอห์ม ส่วนมาก เขาจะเล่นที่ สี่ โอห์มสองดอกนั่นแหละครับผมเพื่อนๆครับผมนะถ้า หก โอห์ม ดอกลำโพง หก โอห์มสองดอกมันก็ลงที่ สาม สาม โอห์ม กำลังดีครับผม สาม โอห์ม สี่ โอห์มเนี่ยครับเพื่อนๆครับผมไม่ ไม่ต่ำมากนะฮะ ทำยังไงถึงจะดันไหว ก็คือหม้อแปลงนั่นแหละครับผมแอมนั่นแหละครับผมปกติก็เขาขายตามท้องตลาด ถ้าบิด ถ้าบิดเขาก็เล่นกันที่ หกสิบ ศูนย์ หกสิบ ที่เขาแนะนำกันนะครับผมนะหกสิบ ศูนย์ หกสิบ อาศัยกำลังแอมของหม้อแปลงนะที่เพื่อนๆได้ไต่ถามมานะ ฝั่งละ สามสิบ คู่ฝั่งละ สามสิบ คู่นะ ปกติก็ สามสิบสอง คู่นั่นแหละครับผมนะ สามสิบสอง คู่เพราะว่า ฝั่งละ สิบหก คู่ครับผมจริงๆที่เขาทำขายนะ เพื่อนๆต้องวางแผนด้วยว่า เพื่อนๆ heatsink สิบหก คู่ เนี่ยความยาว สิบหก นิ้วนะฮะ หม้อแปลง นะฮะความยาวด้วยครับผมมันจะมันจะต้องไปซื้ออย่าเพิ่งซื้อกล่องมานะฮะเพื่อนๆที่จะจะทำใหญ่ๆครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะ ให้ หนึ่งหม้อแปลง เอามาเลยครับผมเพื่อนๆต้องการสองลูกหรือลูกหนึ่ง นะเพื่อนๆต้องต้องถามเพื่อนๆนะ ต้องการ สองลูก สามสิบแอมป์ สามสิบแอมป์สองลูก เอ๊ะจะทำง่ายไหมจะทำยากไหมต้องเพื่อนๆต้องถามเพื่อนๆด้วยนะฮะเพื่อนๆต้องถามเพื่อนๆด้วยว่าเอ๊ะถ้าเราสองลูกมันจะยากไหม แนะนำ ลูกเดียวก็ได้ครับผม เออหกสิบแอมป์เลย ลูกเดียวลูกใหญ่ๆเนี่ย แต่มันก็ จะหนักนิดนึงแต่ก็ทำง่ายครับผม นะ ที่เขาบอกว่าสองลูกช่วยกันดันไม่ไม่ใช่หรอกครับผม มัน ลูกเดียวมันใหญ่ ยกยาก นะเพื่อนๆครับผม ลูกเดียวนะฮะหกสิบแอมป์มันใหญ่ เอ้ยสองลูกช่วยกันดันมันจะช่วยกันดันไงฮะ มันก็เหมือนเดิมครับผม สองลูกได้ลูกนี้ก็สามสิบแอมป์ลูกนี้ก็สามสิบแอมป์นะฮะแค่เอามารวมกันนะ เหมือนเดิมครับผมมีค่าเหมือนเดิมครับผม มันจะช่วยกันดันไม่ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับผมนะเพื่อนๆนะ แค่เขาเป็นสโลแกนในการทำให้ดูดีแต่ถ้าลูกเดียวได้ไหมหกสิบแอมป์ มันก็ได้ครับผมมันไม่มีปัญหาแล้วครับผมมัน <laughs> นะเพื่อนๆครับผมนะ ตอบเลยนะบอกเลยเพื่อนๆครับผมไม่ต่ำกว่า หกสิบ แอมป์นะครับผมเพื่อนๆครับผมเพราะทรานซิสเตอร์ หกสิบ แอมป์ถึง เจ็ดสิบ แอมป์นั่นแหละครับผมเพื่อนๆครับผมบอกเลยว่าแต่อย่าต่ำกว่า หกสิบ แอมป์เอ๊ะผมจะเอามาขับ สิบห้าเอ่อสิบแปด นิ้วนะ ถ้า สิบแปด นิ้วก็ มันไม่ต้องใช้ทรานซิสเตอร์มากครับผมนะสิบแปด นิ้วนะเพื่อนๆครับผม ที่เขาใช้กันเยอะๆ เพื่อเอามาดันดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว รุ่นใหญ่ๆนะเพื่อนๆกับผมนะใช้ทรานซิสเตอร์เยอะๆ แล้วก็เพื่อให้มันดันดอกลำโพงได้นะเพื่อนๆกับผม ถ้าเพื่อนๆใช้ สิบแปด ใช้ สิบแปด นิ้วก็ สิบสอง คู่ข้างละ สิบสอง รวมแล้ว ยี่สิบสี่ คู่ก็พอได้แล้วนะเพื่อนๆกับผมนะ ดัน สิบแปด นิ้วข้างละสอง ผมก็ถ้าแบบเต็มที่นะที่ผมพูดนะเพื่อนๆกับผมนะ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการหนักๆที่ได้สอบถามให้ผมจะใช้ฝั่งละ สามสิบ คู่ เดี๋ยวข้าวก็ สามสิบสอง คู่ฝั่ง สามสิบสอง คู่นะ สามสิบสอง คู่ ปกติมันก็ทรานซิสเตอร์ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เต็มที่นะฮะเพื่อนๆกับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็คูณเข้าไปครับผม สามสิบสองคูณหนึ่งร้อยห้าสิบนะ มันก็จะเป็นวัตต์คร่าวๆที่ให้เราได้รู้เอ๊ะปริมาณมันจะขนาดนี้ แล้วเราจะ เอาหม้อแปลง กี่แอมป์แต่ผมแนะนำให้ หกสิบ แอมป์นะเพื่อนๆกับผม หกสิบ แอมป์มันก็ได้รวมแล้วก็ เจ็ดพัน วี เอ ครับผมนะ เจ็ดพัน วี เอ นะเพื่อนๆกับผมนะ นะ ยี่สิบ แอมป์ สองพันห้าร้อย วี เอ ยี่สิบห้า แอมป์ สามพัน วี เอ ครับผม สามสิบ แอมป์ สามพันห้าร้อย วี เอ นะ ยี่สิบแปด แอมป์ ยี่สิบแปด แอมป์ สามพันสองร้อย วี เอ สามสิบ แอมป์ สามพันห้าร้อย วี เอ ครับผม เพื่อนๆ สามพันห้าร้อย วี เอ ถ้า สามสิบ แอมป์ สองลูก นั่นแหละครับผมมันก็ เหมือนเดิม นะ ที่เขาบอกว่าสองลูกช่วยกัน <laughs> มันก็เหมือนเดิมครับผม ทำไม่ดี มันก็เหมือนเดิมครับผมนะ ถ้าเพื่อนๆต้องการทำง่ายๆลูกเดียวสาม หกสิบ แอมป์ แต่ต้องใช้ กล่องครับผม หก หกจุดสอง นิ้ว ความลึกนี่ผม คาดไว้น่าจะอยู่ สามสิบถึงสามสิบสอง นิ้วนะครับผมนะครับเพื่อนๆครับผมยาวมากเลยนะ เพื่อนๆครับผม มันต้องเอา เพื่อนๆต้องซื้อ heat sink ก่อนครับผม heat sink นะ heat sink เอามาดูแล้วก็หม้อแปลงครับผม แล้วมาวางดูลองมาทดสอบวางดูแล้วก็ ลอง ลองวัดตลับเมตรวัดดูนะฮะเพื่อนๆครับผมมันจะสามสิบหรือสามสิบสองนะ ยาวมากใหญ่มากและหนักมากด้วยครับผมนะแล้วก็ราคาก็แพงมากเลยครับผม <laughs> บอกเลยนะ เพื่อนๆครับผม นะ ถ้าเพื่อนๆต้องการแบบเบาๆทำไง เล่น class D นะครับผม class D ก็มี bridge ก็มีครับผม อ่ารุ่น แปดพัน bridge ก็มีครับผมอ่าแล้วก็จะเบา เบา heatsink พอๆกัน นะ อาจจะถูกกว่า bridge อ่า class D bridge สามพัน น่าจะ สามพันหกร้อย หรือ สามพันเจ็ดร้อย ครับผมหนึ่งบอร์ด นะ รุ่น แปดพัน bridge class D bridge แปดพัน ไอตัวนั้น ก็สามารถที่จะเล่นได้ ถึงสี่ดอก แต่ส่วนมากเขาจะเล่นกันแค่ สี่โอห์มครับผมสองดอกนั่นแหละ class D ก็ได้แต่เพื่อนๆชอบหนักๆก็ ที่เพื่อนๆถามว่า สามสิบคู่ก็บิดเนี่ยผมก็เข้าใจครับผมบิดแน่นอนนะเพื่อนๆครับผมแล้วก็ หกสิบแอมป์นะครับผมเพื่อนๆครับผมใช้หม้อแปลง หกสิบแอมป์ครับผม กล่องก็ หกจุดสอง นิ้วแต่ความลึกต้นเพื่อนต้องไปหาเอาเองครับผมความลึกน่าจะสามสิบ ไม่ต่ำกว่าสามสิบนิ้วนะครับผมกล่อง นะ กล่องน่าจะสามสิบนิ้ว แต่ถ้าเราเล่น class D ยี่สิบนะกล่องยี่สิบนิ้วเนี่ย โอเคแล้วครับผม นะกล่องยี่สิบนิ้ว สี่จุดสอง สี่จุดสอง ลึกยี่สิบ แต่ถ้าเราใช้หม้อแปลงแอมป์ใหญ่ๆก็ต้อง ห้านิ้วนั่นแหละครับผม ห้าจุดสอง นิ้วนะเพื่อนๆครับผม ยิ่งแอมป์ใหญ่หม้อแปลงมันก็จะโตขึ้นสูงขึ้นนะเพื่อนๆครับผม ถ้า สามสิบแอมป์มันลงได้ที่ สี่จุดสอง นะสามสิบแอมป์นะ นะ สี่จุดสอง สามสิบแอมป์ แต่ถ้ามันหนักปุ๊บเนี่ยไอ้โครงตรงนี้ครับผมโครงของกล่องเนี่ย เวลาเรายกปุ๊บมันจะบิดนะเขาถึงเล่นตัวใหญ่ๆครับผมนะเพื่อนๆครับผม นะตัวที่อยู่ตรงนี้ที่ผมให้เพื่อนๆเห็นนี่ก็ สี่จุดสอง ครับผมนะตัวนี้ สี่จุดสอง นะ สี่จุดสอง นิ้วลึกยี่สิบ นะ ตัวนี้ก็ ใช้บิดเหมือนกันแต่ แค่สิบหกคู่ครับผมเพื่อนๆนะ ใช้บิดฝั่งละสิบหกคู่เออฝั่งละหก แปดคู่ รวมสิบหกคู่ แต่ก็ดักเหมือนกันแต่เพื่อนๆใช้ คูณสองนั่นแหละครับผมเพื่อนๆนะฮะเห็นไหมที่ผมบอกที่ทำผมทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูก็คูณสองเข้าไปครับผม ท่อที่ผมทำบิด แปดคู่รวมกันแล้วสิบหกคู่คูณสองเข้าไป นะ คูณสองเข้าไปก็ หม้อแปลงสามสิบแล้วก็รวมไปคูณสองก็เป็นหกสิบนะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับผมนะแต่มันหนักมากเลยนะหนักมากนะ กล่องก็โตขึ้นแพงขึ้นครับผมเฉพาะกล่องก็โอ้ หลายบาทนะเพื่อนๆครับผม แต่เพื่อนๆต้องใจเย็นๆถ้าทำของใหญ่ๆหนักๆหนักมากเลยมัน ยกนี่แทบจะ ต้องวางดีๆวางแผนดีๆทำ ต้อง ใจเย็นๆนะเพื่อนๆ ใจร้อนปุ๊บเนี่ยมันมูลค่าที่เราลงทุนไปแล้วนะ มันจะ พังครับผม นะ ตอบเพื่อนๆนะครับผมที่ได้สอบถามนะฮะ สามสิบสองคู่ผม เพิ่มให้เป็นสามสิบสองคู่ก็ หกสิบแอมป์ครับผม นะฝั่งนี้สามสิบสองฝั่งซ้ายสามสิบสองฝั่งขวาสามสิบสองคู่ หกสิบแอมป์นะเป็นอย่างน้อยนะเพื่อนๆครับผม นะหกสิบแอมป์เป็นอย่างน้อยแต่เพื่อนๆต้องวางแผนดีๆในการออกแบบด้วยนะ การวาง การใส่ทรานซิสเตอร์ต้องเป๊ะมากเลยนะ ทรานซิสเตอร์เพื่อนๆลงเรียบร้อยแล้วงอขาขึ้น เอากระดาษรอง กระดาษลังเราเนี่ยครับผมรองแล้วค่อยเอาแผ่นนี้ ทับไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าทรานซิสเตอร์แล้วเอานี้รองนะ พอบางครั้งเนี่ย ลวดพวกนี้เราตัดไม่ดีเนี่ย นี่เราตัดเนี่ย มันจะไปโดนกับน็อต ให้มันยกจากทรานซิสเตอร์นิดหนึ่ง นะเพื่อนๆครับผม นิดหนึ่ง จากหัวมันน็อตนั่นแหละครับผมมันจะมีหัวน็อตอยู่ถ้าเราถ้าเราใช้หน้าเรียบนะเพื่อนๆครับผม ถ้าเราลงสามสิบสอง สามสิบคู่สามสิบสองคู่ต้องใช้หน้าเรียบอย่างนี้นะเราทำเป็นท่อ นะเพื่อนๆครับผมทำเป็นท่อ ทำเป็นท่ออย่างเงี้ย เพื่อนๆต้องออกแบบดีๆครับผมบอกบอกง่ายๆออกแบบดีๆออกแบบดีๆเดี๋ยวมันจะ คุกคัก นี่ออกแบบดีๆให้มัน เดี๋ยวมันจะติดติดแล้วมันจะลงคาปาไม่ได้เราต้องการคาปาไว้รองกลาง นะเป็นตรงวางออกแบบดีๆนะครับผม บอกเลยนะครับตอบเลย หกสิบแอมป์นะฮะหม้อแปลงครับผมเพื่อนๆครับผมประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆนะฮะ สงสัยแบบไหนก็สอบถามได้เช่นเคยครับผมเพื่อนๆครับผมสำหรับคลิปนี้ มาตอบคำถามเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับขอบคุณครับผมที่รับชมครับผม